สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะ ขอให้เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆ หรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ พ.ศ. 2566 นะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะ พลังงานของหมอไพ่ของหมอจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะ ขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะไพ่จะบอกอะไรในเรื่องการงานการเงินชีวิตครอบครัวนะคะ คนที่มีคู่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดสนิทในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างหรือไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณประจำตัวสังขารร่างกายของคุณอยากบอกอะไรหรือสื่ออะไรกับไพ่เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มาเปิดดูกันได้เลยนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ ในด้านการงานนะคะ เดือนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีทางเลือกและมีตัวเลือกเข้ามาในด้านการงานค่อนข้างจะเห็นชัดนะคะทำอะไรมีความตั้งมั่นหรือมุ่งมั่นนะคะพูดง่ายๆว่าใครเห็น อาจจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียง มีเป็นที่กล่าวขานหรือว่าเป็นที่ยกย่องหน้าตาในทางสังคมด้านการงานที่คุณอยู่นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้าน สายตรง ที่ออก สื่อนะคะ สื่อทางอากาศทั่วโลกที่หมอบอกเนี่ยคุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ในเดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงพลิกผันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอบอกหรือบางครั้งอาจจะมีเจ้านายอาจจะโดนควบคุม control บ้างเล็กๆน้อยๆที่หมอบอกแต่การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มดีขึ้นในทิศทางการทำงานนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากสิ่งที่หมอบอกนะคะ บางทีสิ่งที่เราเลือกอาจจะมาถูกที่ถูกทางแล้วบางอย่างมันก็ต้องเขาเรียกอะไรไปตามน้ำบ้างไปฝืนกฎเกณฑ์ธรรมชาติบ้างก็จะไม่ดีนะคะ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างหัวโบราณ มีความเป็นตัวเองสูงอย่างที่หมอบอกอาจจะมีความเครียดความกังวลบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของการทำงานนะคะ ถ้าเกิดติดต่อสื่อสารผ่านทางโลก ของการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ดีในเดือนนี้นะคะ เนาะสิ่งที่หมอบอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยวางไม่เครียดไม่กังวลปุ๊บเนี่ยคุณจะเป็นที่ต้อง จะบอกว่าเป็นที่ถูกใจหรือนะจะบอกว่าเป็นที่ถูกใจหรือว่า เหมือนว่าใครเห็นใครรักคนเมตตาปราณีนะที่หมอบอกมันเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ สิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดอยากให้งานประสบความสำเร็จหรือสมบูรณ์แบบสิ่งที่หมอบอกแนะนำนะคะ ให้เอาผ้าสามสีนะคะ หรือว่า เขาเรียกอะไรเป็นผ้าด้ายแดงนะคะ ไปผูกที่ ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ค่ะ คุณจะได้มีโชคมีลาภขอพรในเรื่องการงานความมั่นคงซะทุกอย่างจะได้เรียบร้อยเนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่า อาจจะมีการ เห็นใจกันในบางเรื่องบางอย่างที่มีการตกลงหรือการพูดกันมาแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะตกลงปรงใจ มีการซื้ออะไรบางอย่างที่มันเป็นของที่สามารถ เป็นกำลังใจหรือของขวัญให้กัน มันเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรที่ทาง หรือว่าจะเป็นที่ที่เราดูทำเลในการที่จะทำงานหรือธุรกิจของเราในอนาคตก็ได้นะคะ คุณอาจจะตกลงปรงใจไปเช่าหรือซื้อสัญญานะ เช่าซื้อหรือว่าเป็นการเซ็นสัญญาก็ได้ในเรื่องของการงานนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวหรือธุรกิจที่เราทำร่วมกันก็ได้ สิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะเห็นชัดเพราะคู่ครองครอบครัวค่อนข้างจะ support ในเรื่องของการงานดีในเดือนนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่หมอบอกก็คือ มันเห็นโดดเด่นนะคะ คือทำงานร่วมกันยิ่งสามีภรรยา จะยิ่งมีความรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือเราเคยฝันไว้มันกำลังจะเริ่มต้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานดีมากขึ้นนะคะ คู่ชีวิตเรื่องการเงินด้วยที่หมอบอกบางทีเหนื่อยบ้างให้กำลังใจกันบ้างทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นเนาะมาดูในด้านของคนที่มีคู่นะคะโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะหญิงเห็นหญิงรักชายและเห็นชายรักชายหลงนะคะลักษณะประมาณเนี้ยหรือคุณอาจจะไปลงทำอะไรมาสาริกาก็ได้ที่หมอบอกนะคะหรือหน้าทองนะคะไปแปะแผ่นทองทั้งหน้ามาก็ได้ที่หมอบอกค่ะจะดูเป็นโดดเด่นหรือเป็นดาวเด่นในช่วงนี้นะคะใครเข้ามาก็มาลุมจีบลุมชอบลักษณะประมาณนี้คุณอาจจะมีความสุขในด้านนี้ก็ได้ในช่วงนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกเพราะมีคนคุยมากหน้าหลายตาเข้ามาถามว่าใจจริงเราลึกๆเราก็อยากจะได้ใครที่เป็นคู่หรือพร้อมที่จะดูแล support เราเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเองสิ่งที่หมอบอกนะคะ ถึงเวลามันมาในเวลาที่ใช่หรือถูกต้องตอนนี้เราใช้เวลาเราก็เลือกดูสิ่งที่ดีๆเนาะสิ่งหมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้คุณมีโอกาสนะคะรักทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่าไปมีชื่อเสียงได้ในด้านของต่างประเทศนะคะถ้าเกิดว่าทำงานหรือเกี่ยวข้องกับด้านนี้โดยตรงนะคะที่หมอบอกนะสื่อสารโลกโซเชียลออนไลน์ได้หมดเลย หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะไปท่องเที่ยวต่างประเทศลักษณะประมาณนี้หรือว่า อาจจะพบเจอในลักษณะที่ตอนเราไปท่องเที่ยวนะคะสถานที่จะบอกว่าเป็นโบราณคดีโบราณวัตถุของต่างประเทศก็ได้หรือว่าจะเป็นในประเทศเราก็ได้แต่มันมีเกณฑ์ที่จะเดินทางที่หมอบอกคุณอาจจะได้พบเจอคนที่ดีที่ศีลเสมอกันกับคุณหรือพร้อมเข้ามา support ในความรู้สึกหรือคุณเปิดใจแล้วตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันรักตัวเองมากขึ้นฉันพร้อมที่จะมีใครสักคนเข้ามา support หรือเราพร้อมที่จะมีใครเข้ามารักเราเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งหญิงและชายสิ่งที่หมอบอกคุณมีโอกาสพบเจอคนที่ดีหรือศีลเสมอกันนะคะขอให้พิจารณาตัวเองให้ดีรักตัวเองก่อนนะสิ่งดีๆมันจะเข้ามาสิ่งที่หมอบอกนะบางครั้งไม่ต้องรีบขวนขวายค่ะ มาดูสำหรับในด้านของ ด้านการเงินโชคลาภเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ อันดับแรกไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณเช่นกันเพราะขึ้นมาคู่เลย จะเป็นยักษ์แดงยักษ์เขียวก็ได้นะคะ ในโบสถ์สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้โชคหรือเสี่ยงเลขท้ายอะไรตามมาลักษณะประมาณนี้อาจจะซื้อได้ได้โชคมาจากท่านนะคะ แต่พยายามสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ถ้าใครเกี่ยวข้องกับพญานาคโดยตรงหรือว่าบูชาท่านอยู่แล้วเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยหนูเพิ่งไปสักการะมานะคะท่านอาจจะให้โชคให้ลาภหรือเรามีโชคมีลาภติดตัวมา แต่พูดอะไรขอให้คิดดีพูดดีนะคะ มีสมาธิอยู่กับตัวเอง พูดในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งดีๆจะเข้ามาตามปากแล้วจะสมพรปรารถนาขอท่านในสิ่งที่สมควรจะขอแล้วเราก็ปฏิบัติได้ด้วยนะคะ การขอไม่ใช่เป็นการงมงาย สิ่งที่หมอบอกคือการขอเป็นการที่บอกกล่าวท่าน และเราก็ปฏิบัติด้วยสิ่งที่หมอบอกสวดมนต์ไหว้พระและสิ่งดีๆมันจะเข้ามาทันทีโชคลาภการเงินนะคะ จะสมปรารถนานะ ช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเช่นกัน แต่ขอให้คิดดีพูดดีเท่านั้นที่หมอจะเตือนนะคะ มาดูในด้านของ สุขภาพร่างกายนะคะ สิ่งที่หมอเป็นห่วงในช่วงนี้เนาะระวังในด้าน การนั่งนานนะคะกระดูกสันหลังได้ที่หมอจะเตือนนะคะ หรือระบบไซนัสอักเสบค่ะ ระบบดวงตานะคะ ที่หมอบอกเนาะดวงตาขานะคะ ระวังไว้นิดนึงนะจุดพวกนี้บางทีมันเป็นจุดที่เปราะบาง คุณอาจจะทำงานหนักหักโหมหรือว่าเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปหรือว่า เชื้อไวรัสเชื้อโรคมันมีต่างๆนานาเนี่ยอาจจะไปติดมาในด้านการกินน้ำหรืออาหารเป็นพิษได้ให้ระวังในด้านนี้นิดนึงที่หมอจะเตือนนะคะ การดูดวงของหมอเนาะก็หมอก็บอกในทุกคลิปค่ะเป็นการดูดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้มีคนรักที่ดีคู่รักที่ดีแล้วก็ครอบครัวสามีภรรยาที่ดีขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่คุณมุ่งหวังทุกประการ เลือกอะไรก็ขอให้เลือกด้วยใจของเราหรือจิตที่เราตั้งมั่นนะคะทุกอย่างจะได้สำเร็จสมปรารถนานะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ